ถ้าลงไม่ดีนี่ภาพกีฬามันมันเลย
นี่ครับวันนี้เราเลาะเลาะรอบ
รอไฟ
เลาะไซอ้าวไซไซรอบ ไซ ลงไว้ครับ
อาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง เห็นตัวหน่อยๆแล้ว ปลาทิม โชว์หน่อยนี่ลวงตับ
ลงไม่ดีภาพกีฬามันมันเลย
นี่ครับช่างก๊อฟครับ ขออนุญาตเจ้าของกระชังเลยนะครับ ฝุ่นวะ เห็นตัวแล้วมาเย็นนี่ ยกขึ้นมาปั๊บ รู้ไปเลยเลย
ขาด โหหอยเชอรี่ตัวเบลอเลยวะ หอยเชอรี่
นะครับมาลุ้นครับจะได้กี่ตัว ตอนเราเห็นปลาทับทิมมันลอยอยู่มั้งอะ ไหนไหนไหน ปลาเสือละหนึ่ง
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว เฮ้ย หนีหนีโอ้โหนั่น ตะเพียนเลย ทับทิม
ตะเพียนปลานิล
ปลานิลด้วย แล้วขึ้นไงอะโอ้โหปลาเสืออีกนะ
สวยสวย
ลากขึ้นไง สวยงามครับ ทีมงาน วางหน้าได้ได้ได้ภาพกีฬามันเลยนะ
กิ้งลงมาเลยนะเฮ้ย
กิ้งลงมาเลย
เอ้า จับหัว เอานี่แล้ว
ยอดครับปลานิลปลาตะเพียนครับเดี๋ยวไปดูข้างบนเฮ้ยได้หลายตัวอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
เฮ้ยระวังโดนเขียวครับ
อ่ะ เอ้า
<laughs> หรือไม่ขึ้นเลย อืมโจ๊ะโจ๊ะเดี๋ยวไปดูครับตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
อ่ะ
น่าจะเป็นปลาที่หลุดมานะ อืมสวยงามปลาเสือปลาเสือพ่นน้ำได้ป่ะนะ
เสือพ่นน้ำ แต่เลี้ยงไม่ได้เนี่ยตาย
เลี้ยงตายหมด
ดึงไหมฟิล์มดึงขึ้นมา
นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ ดูผลงานหน่อย เฮ้ยตัวใหญ่นะ เฮ้ยนี่ไอ้นี่นี่หว่าเลยวะกระสูบเฮ้ย
กระสูบใช่กระสูบ
เออกระสูบ
เอาเสือปล่อยก่อน
เสือไปเสือพ่นน้ำสองตัวแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวปล่อยก่อนจะตาย
เพียน ไอ้นี่อะไรนะไอ้ ปลาเพี้ย
อืมซักเกอร์
เฮ้ยปลาเสือสวยป่ะแต่เลี้ยงไม่รอดแล้ว
ไม่รอด
สองตัวเลย ปลาสูบตัวใหญ่ป่ะ ปตีกระปอมมันได้เยอะนะ
เนี่ย มันอยู่บนบกได้ปลานะ
ใช่หรือ
เออ ไม่ตายหรอก
ไม่ตาย ไม่เหลือ
เอาสวิง
ใส่กินแล้วเนี่ยปลาเผา
มีรองเท้านี่ นี่อย่าออกไป
โอเคครับ
ตอนยกสวิง เอา
ห่างมาทางนี้บังพ่อ
ไม่ต้องเอาตามเอาลงมาข้างล่างเออ
ยืนดูตรงนี้
โอ้โหเฮ้ย ตัวนู้นใหญ่มาก
ดูตรงนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
โคตรใหญ่อะสองโลโลกว่า
โลกว่า
ปลาเผา
ได้แล้วปลาเผา
นึกว่าเลาะไปแล้วเนี่ย
ยัง
มาเริ่มเลยแก้ม
อือหือ ปลาฟรี
ปลาฟรี
เดี๋ยวเอาลูกน้องไปปล่อยก่อนเนี่ย
เออปลาปลาตาย
สวยด้วยเลย
อืม
เลี้ยงไม่ได้ครับไม่รอด
ใช่
หลังอย่าเดินไป
น้ำไม่ต้องไปลูก ครับผลงานครับ ปลานิลปลาตะเพียนหางแดงไอ้ปลาอะไรนะกระแห
พ่อขอหน่อย
ปลาทิมปลากระสูบ เพิ่ง ยอดครับนี่อู่ช่างก๊อฟครับสปอนเซอร์หลัก
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมไหมครับเยี่ยมไหม
ช่างไม่เยี่ยม